โอ้ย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 โอ้โหอะไรบ้างวะเนี่ยเอ้ยหลบ โอ้ย นี่มันที่ไหนวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยหมาเดี๋ยวมาแต่ไหนวะ เอ้ยกูยังไม่ได้เปิดคลิปเลยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยกูยังไม่ได้เปิดคลิปเลยอย่าเพิ่งกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผมออยอินเดี๋ยวกูตาย ไอ้ห่านี่ อ๋อฆ่ากูเลย ตายเลยกู พี่ออครับกล่องที่พี่ออถืออยู่มันมีอะไรด้านในอะครับถามได้ทุกจังหวะมากเลยน้องชายสิ่งที่พี่ใส่อยู่ด้านในนี่ก็คือ LemonShop ร้านบริการรับเติม Robux แถมยังมีบริการกด game pass rate 6ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมาย เฮ้ย ไม่จริงนะ ร้านดีๆอย่างนี้ พี่เอาไปแอบไว้ไหนตั้งนานโอ้ พระเจ้าช่วย LemonShop โอเคท่านผู้ชม <laughs> ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยเข้ามาก็โดนเลยกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมออินนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่ใน map อะไรวะพี่ลืมชื่อเดี๋ยวพี่เด้งขึ้นให้นะครับ ซึ่งไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับท่านผู้ชม map แนว combo วันนี้เราก็จะมาลองเล่นกันดูว่าฝีมือจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับไม่มี map เล่นด้วยแหละท่านผู้ชมซึ่งตัวที่พี่เล่นก็คือนี่โกโจไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านี่ โกโจบับ
紫。
ปั๊บ นะครับนะไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะครับถ้าพี่เล่นอ่อนก็อย่าว่ากันเด้อไม่ได้เล่นนานจริงๆท่านผู้ชมเดี๋ยวขอลองแบบแซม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 ดูก่อนโอ้อย่านะอย่านะน้องชายแล้วพี่เห็นไง แล้วพี่เห็นไงพี่ขอเลยไง ปุ้ม เรียบร้อยเรียบร้อยไหม แล้วเองทำพี่ไงน้อง แล้วใครบอกให้เองทำพี่น้อง น้องชายน้องชายโอ้ยหลุดไปได้จะหายแล้ว หลบดิมันเปิดอาณาเขตมันกลางอาณาเขตไปแล้ว มันเรียกช้างด้วยนะผู้ชม โอ้ยเองจะเรียกช้างอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้น้องชาย ไหนเองเรียกช้างเหรอ พี่ไม่กลัวหรอกช้างน่ะ พี่กลัวเองไม่มีช้าง สาม ย่ำหัวโอ้ยโอ้ย หนึ่งสองสามสี่เอ้า หนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยน้องชายหนึ่งสองโอ้ยโอ้ยแม่งเรียกช้างโอ้โห ช้างบ้าช้างบัว อุ้ย อุ้ยอุ้ยนกโฉบโอ้โห งูโอ้โห โอ้กูตายกูตาย ช่วยพี่ด้วยท่านผู้ชม กูตายเอ้ยเอากูสวนกูสวนกูสวน เบ่งใครบังใครไม่นะไอหมาเอ้ยกูตายกูตายท่านผู้ชม มาดิน้อง ผู้ชมพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เอ้ยมาดิ2 3แล้วก็4นี่แล้วก็ บึ้มนี่แล้วก็ตามด้วยอีกโอ้ย แล้วเองมันจะมาตามต่อยพี่ทำไมเนี่ยน้องโอ้ยพี่ขอเล่นคนเดียวเหอะ ขอวอร์มก่อนได้ไหมเนี่ยไม่ได้เล่นโคตรนานเลยจำ combo ไม่ได้แล้วเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะโกโจมัน combo กันยังไงวะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงเจอคนยืนนิ่งๆแล้วท่านผู้ชม โจใช่ไหมโกโจ skill 2คืออะไรท่านผู้ชมปึ๊บอ๋อตัน2 3แล้วก็4แล้วก็1แล้วพี่ slow แล้วพี่ slow ได้ไง กันได้ครับปึ๊บปึ๊บ1 2 3แล้วก็4เอ้ยเฮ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 ้ย อย่าดิ โอ้โห เราเล่นเอาพี่เกือบตายเลยนะ เข้ามาดิน้องโดนพี่ตัน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยท่านผู้ชมนี่ ค่อยน่าเล่นหน่อยมา โทจิโทอะไรก็ไม่รู้โทออก เอ็งทำไรเอ็งทำไรพ่อหนุ่ม เอ็งจะไปไหนมาดิ มาดิให้พี่ฆ่าซะดีๆโอ้ยมันโยอิจิเทนใครกลางอาณาเขตอ่ะโดนกูเฉยเลย
กลางอาณาเขต ดินแดนไร้มาตรา
โอ้ โห เอาแล้ว เอาแล้ว กูอยู่ไหนวะเนี่ย มาดิขอเล่นด้วยคนนี้ แทง โอ้มันระเบิดโอ้ยเจ็บปวด ตายเลย ไหววะท่านผู้ชม ไม่ได้เล่นนานอ่ะท่านผู้ชมพี่ลืมหมดแล้วเดี๋ยวนะแทงแทง อันนี้คือยิงตันโอเค อันที่3ก็ตีโอเค แล้วโดนตันอ้าว แตก โอ้ยแล้วมาโซกะอะไรน้องชาย พี่ไปอยู่แล้ว เอ็งมาเบ่งพลังอะไรอยู่นี่ใครจะอยู่เราอยู่ก็บ้าแล้วนะท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว มาเลยพ่อหนุ่มมานี่เองมาเป็นเหยื่อพี่2 3 4โอ้ยโอ้ยโอ้ย กันได้1 2 3แล้วก็เปลี่ยนเป็นแส้ ลุกขึ้นมาก็โดนปืนต่อดิน้อง โดนปืนดิน้อง เฮ้ยแล้วเองจะมาลัดช็อตพี่ทำไมเนี่ย อย่าน้องอย่าน้องชายพี่ขอคนเนี้ย โอ้ยคิวของพี่โอ้ไม่นะท่านผู้ชมโดนลัดเฉยเลย มาน้องชาย ขอโชว์โหดดิไม่ไหวเลยว่ะท่านผู้ชมฆ่าใครไม่ได้เลยเนี่ย มีตัวไหนเล่นบ้างอีกวะ ครับ มาได้เห็นเขาเล่นแล้วมันโหดกันจัง พี่ก็เคยเล่นนะไอตัวเนี้ยถ้าพี่จำไม่ผิดอะนะ อันนี้น้องชายจะไปไหน อันนี้เร็วน้องชายจะไปไหน โดน ปุ๊บ1 2 3แล้วก็ลากปุ๊บปุ้ม แอดตึ้มตึ้มตึ้มแล้วก็ลากปั๊บปั๊บแล้วก็ลากเลยปึ้มปึ๊บลากมาพุ่ม พุ่มเสร็จพุ่ง skill 4 ฮิวฮิว แตกโอเค เฮ้ยมันเล่นง่ายกว่าทุกตัวนี่หว่า โอ้โคตรเท่เลยท่านผู้ชมมาพี่เอาจริงแล้วนะน้องชายขอเข้าหลังหน่อยนะน้อง ปั๊บปั๊บล้มเอ้าแล้วออกไปเลย ไหนไหนไหนมีใครจะเล่นกับพี่ ใครจะเล่นกับพี่ไหมน้อง โอ้แล้วใส่กันยับแบบหน้าจอสั่นอะแล้วเองล้มเองล้มคนล้มก็บอกต้องซ้ำโอ้โหคนล้มก็บอกต้องซ้ำคนล้มก็บอกต้องซ้ำแล้วโยนพี่แย่งเลยไงนิกะพี่เอาไปแดก โดนฮิวแล้วกันแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ ก็แทงแล้วก็ลากมา ฟันฟันฟันเอาผิดตัว ตรงนี้ โอ้โห ปุ๊บหลบก่อนแล้วกัน นะครับมา แล้วก็ ฟันดักหน้าเอ้ยไปไหนอะน้อง1 2อันนี้กะจับมัน ทุ่มมันสวยลูก
俺の脳内CPU が弾き出した結論。
เฮ้ ย ไปกลางอาเขตอีกแล้วไม่อยู่แล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่พี่ไม่อยู่ ทำอะไรน้องทำอะไรกันพี่ขอแจมด้วย โดนแล้วก็จับทุ่ม อุ้ย มาได้ไง อุ้ยไอ้นี่โหดไอ้นี่โหดนะผู้ชม แล้วเองโหดเกินเหรอน้อง ฆ่ากูซะ ฆ่ากูเลย เล่นไม่โหดเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่ขอเวลาไปซ้อมก่อนมาเล่นให้น้องหายคิดถึงกันแค่นี้ก็ กราบสวัสดีสวีดัตด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับน้องๆบ๊ายบายจุ๊มั่ว